เดี๋ยวให้เขารัดยางเพิ่ม
ใช่ พี่ว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยกว่าแหละ
ย่ามีหนังยางไหมเอาหนังยางรัด
มันจะเป็นผลไม้มันจะออกเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยวๆไง
มันมีเปลือกส้มอะไรอยู่ในนี้
อันนี้เอาเดี๋ยวพี่ก็ใส่ร้อยหนึ่งมัดหนังยางให้พี่หน่อยเพราะว่า
ได้ได้ ย่าเอาหนังยางให้สองเส้น
แต่นี่อร่อยแต่ถั่วมันเยอะแต่พี่ไม่ชอบ
กินก่อนนะ
เราหยิบกินหมด
ตัวนี้จะรัดยางด้วยป่ะ ไม่ต้องนะทานเลยก็เนี่ย
อันนี้ชิมได้
อันละ100
อันนี้เดี๋ยวพี่ให้100
อีก100
อ๋อนี่
อืม
เดี๋ยวรัดยางก่อน
เนี่ย
อันนี้ถุงหนึ่งอย่างนี้อร่อยไหม
เอาผลไม้รวมให้ถุงหนึ่ง
อันนี้อร่อย
ย่าหยิบให้ผลไม้รวม
อันนี้ของ
นี่ของพี่ครับ
ของหนูมาเดี๋ยวทำให้
อืม
ผลไม้ใช่ไหมคะ
นี่ได้แล้ว